รักแร้ดำจากโรลออน แก้ไขอย่างไรคะ
ถ้าหากเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับ สิ่งที่ผมแนะนำเป็นอย่างแรกนะครับ ก็คือข้อแรก อย่าเพิ่งท้อครับ และจงเชื่อมั่นครับว่ารักแร้ยังสามารถกลับมาขาวและผิวสวยได้ดีเหมือนเดิมครับ อันที่สองครับ เลิกใช้ผลิตภัณฑ์โรลออนที่เราใช้อยู่ครับ เพราะเราอาจจะเกิดจากการที่เราใช้โรลออนที่ไม่ถูกวิธี เกิดจากการที่เราแพ้น้ำหอม หรือแอลกอฮอล์ที่อยู่ในโรลออนครับ เปลี่ยนมาใช้รูปแบบอื่นที่ไม่ต้องมีการสัมผัสอีกต่อไป ก็คือรูปแบบของสเปรย์ครับ อย่างเช่นสเปรย์น้ำกาย Refresh เมื่อเปลี่ยนมาใช้สเปรย์แล้วก็ต้องเหมือนกันครับ ต้องไม่มีแอลกอฮอล์น้ำหอมเป็นส่วนผสมด้วยเหมือนกันนะครับ และประการสุดท้ายนะครับ ไม่ควรทำในสิ่งเหล่านี้ สครับรักแร้ครับ คิดว่าตัวเมโคบีจะทำให้ไปขูดบริเวณผิวที่ดำเนี่ยทำให้มันขาวเนียนกระจ่างใส ผมบอกเลยครับ ไม่เกิดผลดีและทำให้กลิ่นตัวแรงขึ้น ประการถัดมาทาครีมครับ การทาครีมทำให้บริเวณใต้รักแร้ของเรามีความชุ่มชื้นมากกว่าปกติทำให้เกิดกลิ่นตัวที่แรงขึ้น และทำให้ว่าการใช้ผลิตภัณฑ์รับกลิ่นกายรูปแบบไหนก็ช่างนะครับ เข้าไปร่วมเนี่ยก็จะทำให้คุมกลิ่นได้ยากขึ้นครับ ประการสุดท้ายนะครับ ไม่ใช้สารที่ก่อให้เกิดอันตรายกับผิว หรือทำให้เร่งความขาวครับ อย่างเช่นไฮโดรควิโนนครับ พวกสารพวกรักษาฝ้าอะไรพวกนี้ที่ทำให้เกิดความขาวเกิดขึ้น หรือสารเคมีอะไรแรงๆครับ พวกมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับ เพราะจะทำให้เกิดการแพ้อย่างรุนแรง และทำให้รักแร้ดำถาวรไปเลยครับ และแก้ไขไม่ได้ครับ